สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อ๋อ ไม่ใช่ ลืม โอเค ท่านผู้ชม
ตอบอะไรลูก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ตอบสามไหมคะ
เก่งมากสามนะจ๊ะ
Raiwin YouTube นะคะ ในวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูว่าเรียนวิชา
10
อะไรให้ทุกคนทายนะคะมีแต่ตัวเลขเลย
6
ส่วน
แน่นอนต้องเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ส่วน 10
10 ลบ
ทุกคน
9 9
ตอนนี้ครูกำลังสอนอยู่
เก่งมากเก่งมาก ต้องการ
นี่นะคะ สิ่งที่กำลังเรียนอยู่ เป็นวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมนะคะทุกคน
25ลบ 10
น้ำใช้รูปโปรไฟล์แบบนี้เลย
15
5 ลบ6
เดี๋ยวมาดูว่า มีเพื่อนๆเรียนกันอยู่
9
ส่วน
กี่คน โอ้ มีเรียนกันอยู่
1 รูท9 ตอบ
16 คน
3ส่วน1
3
ท่านผู้ชมคะ ต่อไปนะคะ เป็นวิชาชีววิทยา ซึ่งบอกเลยว่าครูไม่อยู่ แน่นอนว่าต้องมีใบงานนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทำใบงานกัน
2 8ลบ10ตอบอะไร เท่ากับเท่าไหร่
เรามีปากกาด้วย
-2 ค่ะ
-2 -2
มีปากกาแดง
เป็นบวกแม่นบ่ครับ
<laughs> เรียนหนังสือนะคะทุกคน
ตรงไหน
วิชาเดิม 2 ชั่วโมง
เดี๋ยวนะผู้เขียนผิดดิ
แทนแทน สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อ๋อ ไม่ใช่ ลืม โอเค ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เรียนเสร็จไปแล้ว คือวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็เขียนงานของวิชาชีวะนะคะ ซึ่งวันนี้เราเรียนอยู่ 2 วิชาตอนช่วงเช้านะ 2 วิชาถึงเที่ยง วิชาละ 2 ชั่วโมง แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะรอลอกการบ้านเพื่อน เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องจบก่อนเนาะ เพราะว่าน้ำจะไปเขียนงานและ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ